ทำอะไรนี่ โอ้โหโอ้โหโอ้โหไม่กระตุกแม้แต่นิดเดียว เฮ้ยทำอะไรอะ แทงเหรอ เชี่ยอลังการงานสร้างใช่ไหม แต่บอสอย่างเงี้ยค่อยน่าสู้หน่อยเฮียตีไม่แรงมาก สัตว์ ไอ้พวกนั้นอะไรอ่ะอ้าว ไปนะไอ้เฮีย ตัวฉันอีกคนหนึ่งก็ไม่ โอ้โหโอ้โหกูเข้าใจแล้วว่าทำไมมึงตายไอ้สัตว์เอ้ย หลังจากนั้นนะครับผมก็สามารถเอาชนะแม่ทัพโอนิลได้สำเร็จนะแต่ผมไม่ได้อัดคลิปไว้นะครับจากนั้นผมก็ไปบริเวณที่เป็นซากเก่าของมหาวิทยาลัยนะครับหลังจากที่ผมสำรวจแถวนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็กลับไปที่โต๊ะกลมอีกครั้งหนึ่งแล้วผมก็พบความจริงที่น่าตกใจ เฮ้ยคนหายหมดเลยวะ
ไปหมดแล้วไอ้เหี้ย
เดี๋ยวบอก อ้าวพวกนี้ยังอยู่เฮ้ยแต่ประตูนั้นเปิด
ไม่อยู่
ไอ้เช่นนี่ก็หาย
ก็มึงเกือบเจอมาแล้วต้องซื้อแล้ว
อดกอด ฮะ มึงพูดเหี้ยอะไร
มันอยู่ในรังคิมเมอร์ไอแอนด์อ่ะ
เอ้า มันตายห่าเป็นของไปแล้วเหรอวะ มาทั้งชุดแล้วกูยืนแอคท่าแบบที่มันทำอะ ไงบ้างหัวหน้า มึงนี่ ไม่รู้ร้อนไม่รู้หนาวอะไรเขาเลยด้วย ดูประโยคเดิมเลยห่าเฮ้ยประตูนี้เปิดแล้วไอ้เหี้ย แล้วมึงเป็นใครเนี่ย มาแต่ละทีนี่มีเรื่องเซอร์ไพรส์ตลอดเลยว่ะคิดว่านี่ไงใครเป็นไร
เหี้ยกันดี
เหี้ยกูได้ชุดใหม่แล้วนะ กูยังใส่ไม่เบื่อเลยชุดเก่ากู อ๋ออันนี้คือไอ้ที่กอดมันมาอยู่นี่เล่ดีนี่เป็นใครนะไปเจอที่ไหนกูลืมแล้วเนี่ยตัวละครเยอะจัด มึงจำได้ไหม
ไม่ได้
I must bid you goodbye as well, though I ask you deliver this message to the Round Table Hold.
ไปแล้ว บอกใครแม่งไปกันหมดเหมือนกัน
มาลีแห่งกู้วชน
Round Table, the Exalted, we
ก็วิน
who humbly live in death, live in waiting. What right does anyone have? Our Lord will rise.
ไปด้วยตัวเอง ไอ้เคียนี่เป็นคนฆ่าเหรอเนี่ย
ก็เป็นไปได้มั้ง
พอดูแบบแม่งน่าจะเป็นแบบนักเวทอะไรเงี้ยแล้วแม่งก็แบบประมาณว่า เหมือนไม่อยู่ฝ่ายเดียวกับโต๊ะกลมแล้วงี้หรอ
เออ เป็นไปได้
แบบมันเป็น spy มา